อยู่กับไก่
นกเล่นไก่นะพ่อเนี่ย
เอานกจดไม่คูไปมา
<laughs> โอ้ยผมก็เพิ่งเคยเห็นน่ะนกจะตีไก่ครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม เจอเจอแล้วครับผมกับช่องนาโคกนี่แน่ครับพี่น้อง เมื่อนาโคกก็จะพามาเยี่ยมมายามพอบ้านพอหลอครับเพิ่นบอกว่ามีนกสามกุ๊กครับผม แต่เป็นสามกุ๊กแกมคือสามกุ๊กเต็มครับก็คอยรับชมกันนะพี่น้องเด้อเพราะว่าท่านอาจารย์ท่านนี้เพิ่นก็เป็นเซียนก็เล่นนกมาแต่น้อยก็ตะสังพอเพิ่นหมดล่ะครับผมเพิ่นก็บอกว่าบ่เคยไปเยี่ยมไปยามเอานกนำเพิ่นมายามใดก็สิเป็นต่อยามนั้นครับพี่น้อง ผมมาเล่นยามใดก็ ถือว่าผ่านครับนกเจ้านี่เพราะว่าเพิ่นก็มีความรู้ทางนี้หลายนะครับผมในการเลี้ยงการเบิ่งนกการดูนก และสำรวจการให้ยานกทุกอย่างครับผม ก็คือมันเพิ่นเป็นสายต่ออยู่แล้วนะพี่น้อง สายเพาะพร้อมสายเพาะต่อพร้อมครับ ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นเนาะครับเนาะ เอาไปเยี่ยมไปชมเลยครับผมนก
ว่าให้ผมไปนะ
นี่แหละตัวนี้
พอหลอครับ เออไอ้ตัวนั้นขันดี
เอานกดี
ครับ
นี่ต่อได้นกสิบตัวแล้วเนี่ย
มีตัวไหนพ่อ
มีตัวนี้ตัวเดียวสองตัว
โอ้
มีนกเล่นได้
แต่สวยๆเนาะ
เออมีตัวนี้
ตัวนี้กี่กุกเนี่ยพ่อ
นี่สองกุกสับ กุกมั่งสองกุกมั่ง
อืม คู่กันนี่ใช่ไหมครับตัวนี้
เออ แล้วที่ไอ้ยาวตอนนั้นที่ไอ้นี่ไม่ให้ไปอ่ะคู่กันนั่นแหละ
ครับ อืม
ต้องนู่นบ้านไอ้เอิร์ธจะเลี้ยงไว้หลายตัว
ไอเอิร์ธมันมันวันนั้นผมไปเล่นกับมันอยู่
เออก็เอาจากนี่ไปมั่งไปต่อจากนี่ไปมันก็เอาไปเลี้ยงปล่อยคอกไปบ้านนู้นมันต่อเอามามั่ง
<laughs> อ๋อ ลองปลูกมึงเอาแล้วพี่น้องเออ
ไอ้ตัวนี้เอานกดี
สวย นะพ่อ
นี่ได้มาหลายเป็นสิบแล้วเนี่ยนกต่อมา
อืมไอตัวนี้ไม่ค่อยทิ้งนกใช่ไหมพ่อเนี่ย
ไม่ทิ้งเลย
เนี่ยไอตัวหลักใช่ไหมนี่พ่อ
ตัวนี้ตัวหลัก
ทำไมหางยาวเลยนี่พ่อไม่ได้ออกตัวนี้
ไม่ได้ออกเลยไม่ค่อยไม่รู้จะมาต่อมาไหมเยอะแยะ
โอ้นี่แหละพ่อ
กล้องเลยนะมึง
โอ้พ่อมันจะถ่ายขนสุดแล้วนะพ่อเนาะ
สุดหมดแล้ว
แต่ตัวตัวสวยๆเลยเนี่ย
ไม่ได้เล่นมาเลยช่วงนี้ไม่ได้ออกเลย
ครับ เป็นไงพ่อช่วงนี้ยุ่งงานเหรอครับเนี่ย
เออก็ทำแต่งานไม่เคยได้ออก
อืม ผมว่าจะมาหาแต่เมื่อวานแล้วกลัวพ่อไม่หยุดไง เป็นเสียงกลางหาเล็กเหรอพ่อ
เสียงไม่โตหรอกเสียงกลาง
อืม
ตัวนี้เอานกดี นกต่อยังยังไม่เท่าไหร่ตัวนี้กิจแต่ตัวนะเก่งกว่านกต่อแต่
มัน
แต่นกต่อนี่อยู่บ้านไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกถ้าออกไปข้างนอก
จวดเลยใช่ไหมพ่อ
อืม
<laughs>
ขันไม่เลิกบางทีไม่เปิดผ้าขัน
โอ้ ไอตัวนี้ตัวคู่กันเนี่ยพ่อเนี่ย
เออตัวที่คู่เองเอาไป
อืม ตัวนั้นไปก็ใช้ได้เลยนะครับมันไม่ค่อยทิ้งนก
นี่นี่ก็เหมือนกัน
มันขันขันตลอดเลย
นี่ก็เรียกตลอด
ครับ
ผมตลอด ถ้าเข้ามาไม่มีพลาดไม่งั้นมันเอามันจะได้
นกต่อนกต่อตัวหลักของพ่อเนี่ยเนาะ
ตัวหลัก
<laughs> สุดยอดเลยสวยๆครับ
ไม่ค่อยได้ออกเลยไม่ได้ตัดหางมัน
หางยาวเปี้ยเลยนะพ่อ
เยอะจัดเนี่ยอันนี้กุกเดียวเสียงใหญ่เสียงโตหน่อยนั่นก็กุกเดียว
อืม อืมเสียงพอดีเลยนะพ่อเนาะ
เสียงใหญ่ไม่ค่อยเล่น ต่อไม่ค่อยเข้าเสียงใหญ่
มันเล่นเสียงเท่านี้เล่นดีพอดีเลยพ่อ
อืมปานกลางถ้ายิงเสียงเล็กๆก็ยิงดีนกต่อเสียงเล็กๆดังๆหน่อย
อืม มันมันหมานนะพ่อ อืม
ทีๆหน่อยได้ได้ ไม่ยอมหยุดหรอก
ครับ โอ้ดีนะพ่อเนาะ โอ้มันอายุกรงมันเก่าแล้วเลยพ่อเนาะ
อืม
ประมาณได้สองปียังพ่อตัวเนี้ยตัวฝั่งผ้าเขียวเนี่ย
โอ้ย สองสามปีสามปีแล้วมั้งไอ้เองก็ไปกี่ปีจะเป็นปีปีแล้วมั้งเนี่ย
อืม เนาะ
กู้กันอ่ะ
ครับผมเอาไปเป็นปีแล้ว
สามปีแล้วสามปีแล้วนก อันนี้ตัวนี้เอิร์ธมันต่อมาตั้งแต่เลยแรกๆเลยเนี่ย
ไอ้ที่ว่าพ่อว่าได้หลังคลองอะนะ
เออ เนี่ย
คลองหลังบ้านใช่ไหม
ต่อบ้านเอิร์ธไอเอิร์ธไปต่อแถวบ้านมันมา
อืม ไอ้นกต่อนี่ถ้าเอาก็ไม่หยุดเป็นนะเนาะ
ไม่อยู่ ลองได้ขึ้นแล้วเข้ามาแล้วเสร็จมันหมด
ขอให้เข้าร่วมเลยพ่อ
อืมหอยบิน
<laughs> ลายมันก็เรียกอะไรพ่อติวไม่ลวกเลยพ่อนี่
เออนี่แดงนี่ออกแดงนวลนวล
อืม เขาเรียกติวไม่ลวกนะพ่อเนาะ
อืม
แบบนี้
พวกนี้
เอาทำไมหันมาเล่นนกเขาจะว่า
ได้เล่นมาหมดเขาจะวางพวกนี้เสียงมันดีๆไงคัดไว้
<laughs> โอ้
ตัวนี้ก็ให้หลายพันแล้วนะของพันห้าแล้วยังไม่ขายเลย
เดี๋ยวนกเขาจะว่ากัน ตัวไหนพ่อ
เนี่ย กองฟ้าเนี่ย
นี่เหรอครับ
อืม
โอ้ พ่อ
ดีเสียงใหญ่
อืม วิธีเขาเล่นเขาเล่นยังไงพ่อนกเขาชวา
เล่นเสียงเล่นทีก็เหมือนเขาเขาใหญ่อะ
อืม
อันนี้นกอันนี้ฝนนกต่อ ปีกหักนี่ใช้ฝน นี่นกต่อกันเนี่ยเฉลยมาทั้งนั้น
เฉลยตัวนี้เหรอพ่อ
เนี่ยทั้งบ้าน มีอยู่บ้านเอิร์ธอีกเป็นสิบ
อืม
เขาเล็ก
โอ้ยมีนกแก้ว
ไอ้ตัวนี้แทงมาตั้งแต่เล็กๆแทงมา
ครับ
หายไปอ่ะ
<laughs> ไม่ได้หายไปไหนผมก็อยู่นี่แหละพ่อก็ อุ้ยสนับปีกมันก็สวยนะพ่อเนาะ
สวย ยังไม่ค่อยคูนกเท่าไหร่แต่ขันทั้งวันขันทุกวัน
เป็นเป็นปีแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่ได้มา
อืมเป็นปีแล้ว
พ่อเอาให้ไปดีกว่า <laughs> ปวดแขน โอ้ยพ่อหันมาเล่นนกเขาเล็กเนาะ
เล่นแม่งเล่นหมดเขาเล็กเขาใหญ่
<laughs> แต่ก่อนนี้ผมเห็นเนี่ยขังเต็มไม่ใช่เหรอพ่อพ่อเหรอ
เออ
วันนั้นผมมาข้ามเข้ามาในอู่นี่อยู่ข้างในน่ะผมเลยไม่ได้แวะหาผมรีบ
อ๋อเห็นฝั่งนู้นน่ะ
ครับ ผมเลยแวะหาผมเห็นเนี่ยแต่แม่จะนั่งอยู่เนี่ยข้างหน้าบ้าน ก็นึกว่ายังไม่เลิกงานก็เลยไม่แวะ
นี่เนี่ยเสียงดี
โอ้โห แล้วพ่อต่อไม่ได้เทพนมหลิวตันเลยเลยเนี่ย หลิวตันไม่มีเลยตอนตอนเนี้ย
ไม่มีเลยหาเหมือนกันอยู่
<laughs> หาอยู่ใช่ไหมพ่อ
หาฟังพยายามหาฟังเลยหาต่ออยู่
แถวบ้านเรามีไหมพ่อแถวที่เป็นนกแบบ
นี่นั้นก็ได้มาตัวนึงขายให้ คุณบรรสร้างไป
ครับ
สองพันสองพันห้าหรือสามพันสามพันห้า
หลิวตันเนี่ยนะพ่อ
ริวตัน
อืมเป็นต่อได้ยังพ่อ
ต่อ ก่อนเองมาก่อนหน้าเองมานี่
เอาพ่อได้มาจากไหนไปไปได้มาจากพวกมาหรือไง
เอา ต่อมาจากข้างหลังเอามาใส่กรง สองเดือนฝ่ายๆขันแล้ว
ครับ
ขึ้นไว
โอ้ นกแถวนี้โซนนี้บ่อนี้มันเป็นต่อนะพ่อนะใช่ไหมแต่พ่ออยู่เนี่ยเขาได้มาเขาไปเล่นเป็นต่ออยู่
อืม ไอ้ตัวนั้นบ้านคนบ้านสร้างเอาไป
อืม
สามพันห้า
ครับ เอาแล้วนกต่อ
ยังไม่ค่อยเอานก
เอาเอาเอา
ยังไม่ค่อย ขู่ แต่นกกระจงกระจอกเข้าไปกินข้าวมันคูทั้งวันเลยเนี่ย ตัวนี้เสียงดีคัดขึ้นมาไว้หน้าบ้าน
ครับ โอ้นกต่อไม่ค่อยเล่นเลยนะพ่อเนาะ
ไม่เลยต่อเลยช่วงนี้มันเล่นหันมาเล่นไก่เยอะ
ไม่ ไม่ได้เข้ากี่เดือนแล้วเนี่ยไม่ได้เข้ากี่เดือนแล้วพ่อเนี่ยนะ
โห อืมไล่โน่น
อืม
ไม่แทนในตัวนี้
เอาไว้แทนตัวไหน
นี่
เอาทำไมตัวนี้มันเก่ามันแก่แล้วเหรอ
โน้มันหลายปีนก
ฮะ
นานแล้วเนี่ย
มันไม่เข้าเอานกหรอพ่ออะไรไงทำไมถึง
ไหนเอา
เอาทำไมพ่อถึงไม่แทนมันทำไม
เอาไว้ปั้นไว้ตวงอ่ะนี่ทีแรกว่าจะเอาตัวนี้เนี่ยจะหัดต่อตัวนี้นะ เนี่ยจะตัดหางจะจับตัดหางใส่พิเดียดห้อยทิ้ง
อ๋อ โอ้สวยนะพ่อนี่
นี่อีกตัวนึงตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ออกมาจากหลังบ้านยังเอาออก
ไหนพี่น้องไล่ปีกอู้หกหลังปั๊บเลยครับ ตัวนี้ก็นกต่อได้เลยพ่อ
ต่อได้ เนี่ยต่อได้มาพร้อมกันไก่ตัวเนี้ย
อืมได้ตัวไหน
คู่
อืม โอ้พ่อคัดนกแต่ละตัวเนี่ยเนาะพ่อ สวยๆอย่างนั้นเลยนี่
ตัวนี้อกล่องแม่งยังไม่ขันเลย
ไหนว่าเอามาชมแจ้งๆ <laughs> มีอกร่องเลยเหรอ อืม พ่อเขาดูตรงไหนนกอกร่องอ่ะ
เห็นไหมล่ะหน้าอกมันน่ะดูดิ
อืม
เห็นป่ะพังแต่คอยาวลงไปเห็นป่ะเห็นป่ะ
โอ้ตรงอกนั่นน่ะเหรอ อ๋อเนี่ยเขาเรียกอกร่องใช่ไหมพ่อเนี่ย
เนี่ยแหละอกล่อง
อันนี้เป็นสายมงคลนี่พ่อ
เออ
เออสวยๆๆพ่อ
สีสันมันสวยหน้าตามันสวยได้มันแต่เป็นลูกนกแล้วเนี่ย
ครับ
สร้อยยังไม่มีเลย
อืม เขาเป็นอกร่องใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
อกล่อง เห็นไหม
อ่าเห็นแล้วครับโอ้ยจะได้ถ่ายบันทึกภาพไว้ด้วย นี่นี่
ร่องมันยาวสุดตูดเลย
อันนี้ สายมงคลเขาเรียกอกร่องเนี่ยพอเนาะ
ใช่ อกล่อง เห็นไหมล่ะอกล่องยาวจะตูด
ครับครับสวยเลย อืม
พวกนี้เป็นไหมล่ะพวกนี้ไม่มี
ไม่เป็นไม่เป็นพ่อมีเนี่ยเดี๋ยวเนาะ
ไม่มี
เออสวยนะพ่อนี่
จะคัดเอาไว้ขึ้นเอาไว้
โอเค
แล้วขันบ้างแล้วล่ะแต่มันยังปล่อยไม่เต็มเสียงดูสร้อยละเอียดยิบเลย
อกร่องมีปีกขาวผมด้วยพี่น้อง
เห็นไหมล่ะเม็ด เม็ดก็ฟางมันไหมล่ะ ยิบเลย
โอ้
เห็นไหมล่ะเหมือนเหมือนนกอื่นไหมล่ะเม็ดมันยิบ
ครับครับ
เม็ดเล็กๆ
เป็นกี่กุกนี่พ่อนี่
ฮะ
กี่กุกนะครับนี่
กุกน่าจะกุกเดียวกุกเดียวเปิดเสียงเบาๆอยู่ ยังไม่ปล่อย
กุกเดียว กุกเดียวเสียงกลางนะพ่อเนาะ
อะไร
อกร่องนะพี่น้องเด้อ
ทำไม
ตัวนี้เป็นสายมงคลครับเป็นนกอกร่อง
ซื้ออะไร
มีปีกขาว อยู่ตรงบ่าน้ำครับเส้นหนึ่ง
หวยออกล่าง
ตัวนี้เป็นนกต่อครับต่อของพลอตัวอาชีพ
อะไรข้างบน ข้างล่างออกอะไร
ตัวนี้สวยครับเป็นติวไม่หวกครับตัวนี้เป็นนกแดงเป็นติวไม่หวกครับ ก็ถือว่าผ่านใส่เลยตัวตัวนะพี่น้องนะ ตัวนี้นี่
ข้างล่างหนึ่งสี่
ขนปิดหลังเลยครับผม
ใครถูกเลย เอาแล้ว
ปิดหลังมับเลยพี่น้อง
แล้วไอ้สามตัว
ปีกข้างหลังนี่ครับผม ลองสังเกตบ้างได้ผมผมโฟกัสในใกล้ๆแล้วครับ
สามตัววันที่หนึ่งอะไร
ปิดหลังเลยครับโอ้ยสุดยอดเลย
ห้าเจ็ดเก้า
สวยๆพี่น้อง ตัวอกล่องแล้วพี่น้องสายมงคลเอา ท่านใดชอบท่านใดมักก็อย่าลืม นี่พ่อทั้งหมดมีแค่
หลังบ้านมีอีกกี่ตัวแล้ว
ไปพาไปดูหลังบ้านหน่อย
หลังบ้าน
ไม่ที่พ่อเอาให้ไปมันมันมันผ่านไงพ่อมัน
เล่นได้หมด
อืม
แต่เสียงไม่ดีปล่อยหมดเลยนี่ตัว
ครับ
นี่เชื่อง
โอ้ตัวตัวเสียงใหญ่เนี่ยพ่อตัวเนี้ย
ตัวนี้เสียงโต
อืม เป็นกุกเดียวเสียงโตนะพ่อ
กุกเดียว
ครับ
เออเออเออ้เออ
โอ
เชื่องแล้ว
ไม่ใช่ตัวไอ้ปีกหักที่พ่อบอกผมไหม
หันไปแล้ว ไม่ใช่นี่ปีกหัก
คนละตัวใช่ไหม โอ้สวยสวย
นี่ สิงโต นี่ก็เสียงนี่ก็สิงโต
ตัวไหนพ่อ เสียงโตหมดเลยไหมครับเนี่ย
อืมนี่ก็ขึ้นหมดแล้วแต่ไม่ได้เอาออก นวลสวยๆนั่น
สีนวลหมดเลยใช่ไหม
อืม อ่ะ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 
ตัวไหนมีเล่นคนบ้างไหมพ่อ
ไม่มีเลยไม่เป็นนกเล่นคนไม่ค่อยเลี้ยง
<laughs> ดีไหมพ่อนกเล่นคน
เพราะออกป่าแล้วมันไม่มันไม่ค่อยเอานก
อืม
ถ้าเราจะเลี้ยงต่อถ้าเล่นคนเราแฝงไว้ดูเล่นไว้กับบ้านน่ะได้แต่ถ้าจะออกต่อ เขาไม่เรียกไม่นิยมไง
เออ
พอออกป่าแล้วไม่ค่อยเอานก
พวกนี้อายุกรงนานยังพี่นี่พ่อพ่อ ตัวพวกนี้ไอตัวไอตัวริมสุดนะพ่อ
อันนี้ก็ประมาณ ตัวนู้นไอ้ตัวนู้น ได้มาพร้อมกันหมดเนี่ยสี่ตัว
ถึงปียังครับผม
ประมาณห้าหกเดือน
ห้าเดือน
ห้าเดือน
นกโซ
ขึ้นหมดแล้วปุ่มหมดแล้ว
นกโซนนี้ตัวใหญ่นะพ่อเนาะ
อืม ปุ่มหมดแล้ว
อุ่มแล้วใช่ไหมครับ
ไอ้นี่สองกุก
อืมไอตัวนี้สองกุก
อืม
ไอตัวริมสุดอะ
นู่นก็สองกุก
ครับ
ตัวนี้กุกเดียวสับ
อืมสับคือว่า
กุกสับ
สองกุกห้อยนะเลยพ่อ
อืม
อืม มาทีไรมีแต่คอยทีเด็ดเลยเนาะพ่อ
ตัวนู้นก็สองกุก
ตัวนี้สองกุกแล้วพ่อ
สองกุก
โอ้ดิน
แก่คน
นก ครับแปลกคนไม่ค่อยได้มาถ้าได้มาบ่อยกันที่นี่
ถ่ายขนเต็มหมดเลย
ครับ โอ้ตัวนี้เป็นคล้ายนกตัวนั้นเลยนะพ่อเนาะ
เออทรงเหมือนกัน
ครับ
เสียงที่สับทีที่ตัวเนี้ย
อืมตอนเข้าร่วมเลยพ่อ
ถึงเอา อืมพอเข้าพอ กลุ่มแล้วมันถี่อ่ะมันใส่นกดี เออ
อืม
มันคูไอ้ตัวเนี้ยถี่สับที่หายเลยสับโดนนกต่อไอ้นี่อ่ะ
ครับ
อันนู้นลูกนกเพิ่งได้มาได้มาพวกเขาจับให้มา
ครับ <laughs>
สร้อยเพิ่งจะเต็ม หันมาเล่นไก่หยุดเลี้ยงนกไม่ได้ออกต่อ
โอ้อันนี้อันนี้อะไรนี่พ่อทำไมมันแปลก
อันนี้เขาใหญ่ผสมเขาแขกไง
ๆอ๋อทำไมพ่อมันเข้ากันได้เลย
เอาพ่อสั่งพ่อนี่เขาฟักไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่พ่อนี่ไม่ตายมันเหลืออยู่สามตัว
โอ้ เอาอีกแล้วอันนี้เขาเรียกอะไรพ่อสีอย่างเนี้ย
สีโกโก้
สีโกโก้ใช่ไหม
เออ
เป็นนกเขาใหญ่เนาะเสียงขันนกเขาใหญ่ไหมพ่อ
อืม อืมฐานอู้อู้อู้จะเขาใหญ่ก็ไปเขาใหญ่นี่มันนี่มันน่าจะเป็นข้อที่สามถ้าถ้าถ้าข้อที่สี่มันจะมีจะมีสร้อยจะมีสร้อยเหมือนนกเขาใหญ่เลย
อ๋อ ครับ อืม พ่อในตัวสามกุกอะตัวเมียที่พ่อบอกอะในนกสามกุกอะ
โอ้ยให้พวกไปฟักแล้ว
เอ้า อันนี้ตีออกเขาใหญ่แล้วใช่ไหม
นี่มันไม่ค่อยสมอืมนี่ไม่ค่อยสมบูรณ์ตั้งแต่เล็กเลยสงสารมันพ่อเขาฟักไว้ก็เลยเลี้ยงมันไว้
อืม
มันเป็นหงอยตั้งแต่เล็ก
ครับ โอ้อันนี้เป็นออกนกเขาใหญ่นะนกพ่อเนาะ
ๆเออ เหลืออยู่สามตัวมันเนี่ย
อันนี้เสียงเป็นเสียงนกเขาใหญ่เลยใช่ไหมครับตัวเนี้ย
อืมอันนี้ก็เหมือนกันนะขัน
อืม
เลี้ยงเราไว้ดูเล่นพวกเอาไปตัวนึงพวกซื้อไปพ่อขายไปหลายคู่ขายไปสร้อยเหมือนนกเขาใหญ่แล้ว
สร้อยนี่นะพ่อ
อันนี้มันชุดแรกๆอะคอกแรกคอกสองมันจะออกนกเขาแขกนกเขาใหญ่จะปนกัน
อืม
ถ้าคอกแรกจะมีสร้อยปลายๆหน่อย
ครับ
อันนี้สร้อยมันจะเยอะเหมือนนกเขาใหญ่แล้วไง เลยเก็บมันไว้ดูเล่น
<laughs> มันก็สวยอีกแบบนึงนะพ่อเนาะ
เออ
<laughs> ผมก็ไม่เคยเห็นนะพ่อ
เนี่ยที่เขาเรียกอกร่องนกมงคลอ่ะ
ใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืม
ร่องมันยาวสุดเลยว่ะ
ไอ้มันมีขาวอีกเส้นหนึ่งเลยพ่อ
อืม
ใช่ไหม
เห็นว่าปีกหัวปีกมันก็ขาว
ครับ ร่อง ของสวยนะพ่อเนาะ อันนี้พวกนี้เขาเรียกมงคลทางไหนพ่อ
ก็ไม่รู้ตำรานกก็ต้องไปเปิดดูไม่ค่อยได้เออ
พอรู้ไหม ไม่เปิดดู <laughs> มันหลายหลายเล่มเลย
มันมีอกร่องเทพพนมมี
ครับ
นิบเล็บขาวอะไรมีหลายอย่าง
ครับ
นี่ไม่ค่อยได้ไอ้นี่แล้วก็ เห็นมันมีดูดูตำรามาได้มาก็เก็บก็ไล่มาพร้อมไล่ๆกันนะเนี่ยสี่สามสี่ตัวห้าตัวมัน
สวยนะพ่อเนาะ โอ้ไอตัวนี้ก็สวยสองตัวนี้
เสียงพอสองตัวเนี่ย
เสียงพอกันใช่ไหม
พอกัน ถ้าถี่ถี่ขึ้นมาเลยแล้วขึ้นมันก็จะเหมือนสไตล์นี้แหละนกเพราะนกมันป่าเดียวกันหมด
อืม ครับ แต่ว่าป่านี้เป็นต่อหมดเลยนะพ่อที่เอาพ่อมาเลี้ยง โอ้เนี่ยนกต่อตัวเก่าพ่อได้นี่พ่ออายุกงมันกี่ปีแล้วนะตัวเนี้ยจะอยู่พ่อมาเนี่ย
ตัวนี้อยู่มันนี่มาสามปีแล้วสี่ปี
เก็บนกเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ มันสบายเอิร์ธอีกกี่ตัวแล้วก็ที่ขายขายไปบ้านตรงบ้านสร้างมาเอาไปเป็นสิบ
ครับ
มันงั้น
เออ
แล้วก็มาตัวนี้ ผัดกันตอนนี้ผัดอยู่สองตัว
ไอตัวนี้แต่ว่าครูนะพ่อเนาะ
อืม คูนกแล้วเดี๋ยวนี้มันมันกลัวนกต่อ
อืม
ไม่ค่อยเอานกต่อเนี่ยดูไปตัวหลังไงมันจะคูนกไหม
ครับ
นั่นน่ะข้างหลังอ่ะ พองจะเอานกเลยตัว
แล้วผมจะมาผมจะเอาตัวนี้เด้อ
ตัวนี้นวลสวย โอ้ยเสียงไม่ต้องกลัวไอ้ตัวเนี้ย แข้งเครื่องแข้ง
สวยนะพ่อเนาะ
สวย
นี่แหละตัวนี้นะสุดยอดเลยนะพ่อเนาะ
ตัวนี้
อันนี้เก็บไว้ใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้สุดยอดอยู่แล้ว
ไม่แบ่งให้ใช่ไหมตัวเนี้ย
ก็ให้ไปแล้วตัว
เอา
เอาคู่ไปแล้ว
เอา เอาตัวเป็น
คู่มันเอาดีไอ้ตัวนู้นเสียงดีกว่าตัวนี้นะพูดจริงๆแล้ว
ไม่ไม่เสียงพอๆกันพ่อ
เออเสียงมันพูดถึงอ่ะการถี่การอะไรมันมันไม่แตกต่างกันหรอกนก
ครับ
แล้วเอานกดีจะตายห่าพอมันขึ้นแล้วมันขันแล้ววาง
อืม
พอเข้าไปเนียดแล้วขันทุกตัว
ตัวนี้มัน อายุโครงมันดีนะ
อืมหน้าโครงสร้างมันสวย
ครับโครงสร้างมันได้นะพ่อเนาะ
มันต้อง ไอ้นี่มันคู่ปรับกันถ้าเจอกันไม่ได้
<laughs> เจอกันไม่ได้แล้วพ่อช็อตไหนตรงนั้นเอาเลยใช่ไหม
เอาตัวไหนคู่ก่อน เอาตัวนู้นคู่ก่อน
ครับ ตัวไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่กูผ้าเขียวมันเล่นก่อนอยู่แล้วแหละ เพราะไอ้ตัวนั้นมัน speed ออกช้าแต่ขึ้นต้นนี่ไวใช่ไหมว่า <laughs> ยังไงเริ่มมาแล้วเนี่ยบอก
เสือเก่าไม่ทิ้งลาย
ครับ จริงก็ไม่ทิ้งไรจริงหรอวะ
ไม่ยอมหรอก
ออก อืม
นกคนละสีกันเลยไหม
ครับทำไมมันเป็นคนละสีพ่อ
มัน มันมันสายมันมันนวลกับสายแดงแต่พวกนี้จะออกนวลพวกนี้จะแดง
ครับ เนี่ยเสียง นวลแดงๆไงนะพ่อเนาะไอ้ตัวต่อใหญ่เนี่ย แต่นี่เป็นออกนวลขาวๆยังไงวะ
นวลขาว
พ่อไอ้ตัวไหนถ้าถ้าเลี้ยงในตัวไหนขึ้นเร็วครับคู่นี้ระหว่างสีนี้กับสีนี้
นวล
ไอ้นวลผ้าเขียวนี่นะ
ใช่ ถ้าเป็นนกป่าด้วยกันนะ
ครับนกป่าด้วยกันเนี่ย
นวลสีนวลสีแดงมันจะขึ้นยากเปรี้ยว
อืม
ตื่น ทีถอนไปถอนปีกถอนหางสองรอบแล้วยังไม่ค่อยเชื่องเลย
ครับ
ไอ้นี่ก็ถอนตัวตัวละหนนั่นได้มาแล้วก็ถอนแล้วทิ้ง
ที่ไหนพ่อตัวไหนอกร่องนี่เหรอพ่อ
นกป่าเนี่ยเขาเก็บมาเลี้ยงเนี่ยมันเล่นคนเนี่ย
อืม
พอเราลองมาต่อแล้วไม่ขัน
ครับ
พอลงมาใส่กรงนี่ครู
โอ้ ดึงดูดเลยนะพ่อเนี่ยแบบเนี้ย <laughs>
มันคู่กัน
เอามันเล่นมันเล่นไม่หยุดนะนะพ่อเนาะ
ไม่หยุด
เอาขึ้นต้นนี่เล่นทั้งวันเลยนะพ่อเนี่ย
ทั้งวัน
อืม
เล่นในทั้งวัน
ครับ
เห็นหายไปเลยไม่ได้ออกค่อยได้ออก มันเยอะดับให้เอิร์ธไม่ต้องกี่ตัวพี่แถวใต้เอิร์ธต้องกี่ตัว
ครับ
อยู่กับไก่
นกเล่นไก่นะบ่เนี่ย
เอานกจดไม่คูใช่ไหม
<laughs> โอ้ยผมก็เพิ่งเคยเห็นน่ะนกจะตีไก่ครับพี่น้อง <laughs> นกกูไก่นะครับพี่น้องเนาะ ก็เป็นนกปีกขาวอกร่องของพอ หลอครับ ก็พี่น้องว่าสวยงามบ่มันมีละดาวล้อมเดือนทั้งข้าง ก็สวยเนาะพี่น้องนกต่อนกปึกนกหยังเพิ่นมีหมดครับผม ก็พอได้ชิวเดียบอยู่ชมเพิ่นเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ แล้วคลิปนี้นาโคแฮไปแล้วครับผมสวัสดีครับ